ก็สวัสดีนะครับผมเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับผมหลังจากหายหน้าหายตากันไปนานนะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสมารีวิวเครื่องให้ดูอีกเครื่องหนึ่งนะครับผมเป็นเครื่อง คั่วนะครับ คั่วพริกคั่วถั่ว หรือว่าสามารถจะเอาไปผสมอะไรต่างๆก็ได้นะครับผม มาดูเครื่องกันเลยนะครับ เครื่องนี้ก็จะปรับได้อยู่3ระดับนะครับปรับยังไงเลย นี่ผมจะไม่ค่อยสะดวกนะครับเพราะผมถ่ายโทรศัพท์ไปด้วยเขาก็จะปรับนี่ก็คือตัวคลายล็อกของมัน ไม่สามารถปรับได้นะครับ แล้วจะเทลงได้ หรือว่าเราจะปรับเป็นแค่นี้เราก็จะ เอาตัวล็อกลงปุ๊บล็อกอยู่ไหมครับ อยู่ล็อกที่2มันก็จะประมาณนี้ครับผมก็จะสามารถคั่วได้เหมือนกัน หรือว่าเราจะเทลงสุดเลย มันก็จะ ได้สามารถทำได้เหมือนกันครับผม จะเทหมดเลยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการเทออกนะครับผมมันจะมีสปริงยืดนะครับ ก็ระมัดระวังกันนิดนึงครับผม แล้วก็ลงครับผมลงก็ปกตินะครับผม ลงไป ถังจะเป็นสแตนเลสนะครับผมมีหลากหลายขนาดนะครับ นี่เป็นใบ นะครับ เครื่องก็จะหมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะลองให้ดูท้ายคลิปนะครับ นี่นะครับผม มอเตอร์นะครับผม จะใส่เป็น 1/3 นะครับผมมันก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะบางคนที่ใส่ใหญ่ไปมันก็เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้งานหนักจริงๆนะครับก็ใส่แค่นี้ก็ เพียงพอแล้วครับเพราะมันก็มีเกียร์ทดอีกทีสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้ครับผมเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ ก็ เบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ 0816346561 นะครับผมหรือว่า LINE นะครับ YOYOZAKK นะครับ จะลองเครื่องให้ดูนะครับ นี่นะครับผม มันก็จะหมุนอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ดังอะไรดังแค่น็อตตรงนี้มันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ฝาไว้ ก็จะมีฝาปิดให้อยู่นะครับผมแต่ผมถอดออกมาเพื่อจะได้ให้เห็นชัดๆฝาปิดก็เป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับ ก็นะครับ ความเร็วเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ ถามว่าเพียงพอไหมครับมอเตอร์ลูกเล็กเกินพอนะครับผม เราใช้แค่เพียงการเหวี่ยงการหมุนเฉยๆครับ ก็นี่ครับฝากไว้ด้วยนะครับผมเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ